สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็มาพบเจอกับคุณครูมุกอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนนะคะก็คือเรื่องคำเป็นแล้วก็คำตายนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะงงนะคะว่าคำเป็นคำตายคืออะไรนะมันจะยากหรือเปล่านะคะคุณครูรับรองเลยนะคะว่าถ้าวันนี้นักเรียนเนี่ยดูคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะเพียง 5-10 นาทีนะคะก็จะสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของคำเป็นคำตายได้อย่างแน่นอนนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของคำเป็นคำตายนั้นนะคะครูขอทบทวนในเรื่องของความจำของนักเรียนนะคะว่าความรู้เบื้องต้นนักเรียนจะยังจำกันได้หรือไม่นะคะ 1. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดมาตราตัวสะกดนะคะมีทั้งหมด8 มาตราด้วยกัน8 มาตราด้วยกันมีแม่อะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยนะ 1. มาตราแม่กล 2. มาตราแม่กง 3. มาตราแม่กง 4. มาตราแม่เกย 5. มาตราแม่เกล 6. มาตราแม่กบ 7. มาตราแม่กด 8. มาตราแม่กบ มาตราตัวสะกดจะนะคะ8 มาตราด้วยกัน ทีนี้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าคุณครูคะทำไมมาตราตัวสะกดหนูเคยได้ยินว่ามีทั้งหมด9มาตราล่ะคะที่จริงแล้วนะคะ9มาตราเขาจะรวมมาตราแม่กอกาเข้าไปด้วยซึ่งแม่กอกาเนี่ยนะคะจะไม่มีตัวสะกดฉะนั้นเราจึงจะไม่นำแม่กอกามารวมหมู่กับมาตราตัวสะกด สรุปแล้วคือแม่กอกานะคะก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะเราจะไม่เอาไปรวมกับมาตราตัวสะกดทั้ง8มาตรานะคะ ต่อไปนะคะความรู้เบื้องต้นในเรื่องที่2ที่นักเรียนจะต้องรับทราบนะคะก็คือเรื่องของสระนะคะการที่จะไปเรียนคำเป็นคำตายนั้นนักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องสระก่อนนะคะ1เลย สระเสียงยาวนักเรียนในห้องนี้สามารถแยกสระเสียงยาวออกไหมคะ แล้วสระเสียงยาวมันมีตัวไหนบ้างมาดูกันเลยนะคะเช่นสระอาสระอีสระอือแล้วก็สระอูเป็นต้นนะคะส่วนสระเสียงสั้นนะคะก็อย่างเช่นสระอะ สระอิ สระอึแล้วก็สระอุนะคะคุณครูมีเทคนิคการจำให้กับนักเรียนด้วยนะคะ สระเสียงยาวนะคะเวลาที่เรา นะคะพูดเสียงสระนั้นยาวๆนะคะเสียงมันจะไม่เพี้ยนเพราะมันคือเสียงยาวนะแต่ถ้าสระที่เราพูดเป็นเสียงสั้นแล้วเราเอามาพูดยาวๆนะคะเสียงของมันก็จะเพี้ยนไปนะคะแสดงว่าถ้ามันเพี้ยนก็แสดงว่ามันเป็นสระเสียง เสียงสั้นนั่นเองเก่งมากนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณครูจะ พูดสระเสียงยาวนะคะยาวๆสระอา อ่ะเพี้ยนไหมคะไม่เพี้ยนถ้าไม่เพี้ยนก็แสดงว่ามันเป็นสระเสียง ยาวแต่เมื่อไหร่ที่เรานำเอาสระเสียงสั้นมาลากเสียงยาวๆนะคะมันจะเพี้ยนสังเกตดูนะคะเช่นสระอะนะคะคุณครูจะเอามาเป็นสระ อะนะคะคุณครูจะเอา มาพูดเป็นเสียงยาวๆให้นักเรียนดูนะคะ สระอะอา เห็นไหมคะว่าสระอะนะคะมันจะเป็นเสียงที่ไม่สามารถที่จะเอามาพูดยาวๆได้เพราะว่ามันคือสระเสียง สระเสียงสั้นนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะแต่ว่านักเรียนอย่าหลงนะคะเพราะว่าการที่นักเรียนจำสระเสียงสั้นเสียงยาวได้จะสามารถทำให้นักเรียนนั้นนำไปแยกคำเป็นกับคำตายได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะเริ่มเข้าเนื้อหาของคำเป็นแล้วก็คำตายนะคะคำเป็นเนี่ยนะคะกฎของมันจะมีอยู่แค่3ข้อนะคะ กฎของคำเป็นจะมีแค่3ข้อมาดูกันเลย คำเป็นนะคะกฎของมันนะคะจะมี 1 คำที่พยัญชนะประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา คำที่พยัญชนะประสมกับเสียงยาวในแม่ กอกาอย่างเช่นคำว่ามาคำว่าดูคำว่าปูสังเกตได้เลยนะคะต่อไปกฎข้อที่2นะคะกฎข้อที่2คือคำที่พยัญชนะประสมกับสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายสระเอานะคะอย่างเช่นคำว่าจำน้ำใช้เผาเสาไปเป็นต้นนะคะ กฎข้อที่3นะคะข้อสุดท้ายของคำเป็นนะคะก็คือคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง แม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลนะคะอย่างเช่นคำว่าจริงคำว่ากินคำว่าฉุยเป็นต้นนะคะแต่คุณครูมีเทคนิคการจำมาให้นักเรียนด้วยนะคะมาดูกัน การจำนะคะ กฎข้อที่3เนี่ย นะคะจำง่ายๆเลย เขาจะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่นมยวงค่ะนักเรียน นักเรียนเคยได้รู้จักคำว่านมยวงไหมคะที่จริงแล้วมีมาตราตัวสะกดแม่นมยวงไหมคะไม่มีนะคะเด็กๆเก่งมากไม่มีนะคะแต่เป็นเพียงการท่องจำเท่านั้นนะคะนมยวงเป็นคำเป็นเพราะอะไรนมก็คือนอหนูมอม้านอหนูก็มาตราตัวสะกดแม่กลนะ มอม้าก็มาตราตัวสะกดแม่กลมนะคะยอยักษ์ก็มาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะวอแหวนก็มาตราตัวสะกดแม่เกลนะคะงองูก็มาตราตัวสะกดแม่กงนั่นเองนะคะนี่คือการท่องจำนะคะเด็กๆอย่าเอาไปใช้ผิดนะคะจะไปตอบคุณครูว่ามาตราแม่นมยวงไม่ได้นะคะเด็กๆไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการท่องจำนะคะเก่งมากๆนะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของคำเป็นกันนะคะ คำเป็นนะคะกฎข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าคำที่พยัญชนะประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกาสระเสียงยาวนักเรียนทราบไปแล้วแม่กอกานักเรียนก็ทราบไปแล้วนะคะสระเสียงยาวก็อย่างเช่นสระอา สระอี สระอือนะคะคำที่เราลากเสียงยาวๆแล้วเสียงมันไม่เพี้ยนก็คือสระเสียงยาวและแม่กอกาแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มี ตัวสะกดนั่นเองนะคะเก่งมากๆค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของ คำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกากันเลยค่ะเด็กๆคำที่หนึ่งคำว่าสี่ขา สี่ขาเห็นไหมคะสังเกตไหมคะว่าสระเสียงยาวก็คือสระอีแล้วก็สระอาคำว่าสีสออีสีสีไม่เอกสี่เนี่ยคำว่าสี่เนี่ยก็มีสระเสียงยาวก็คือสระอีนะคะ คำว่าขาก็มีสระเสียงยาวก็คือสระอานะคะเก่งมากๆคำต่อไปคำว่ามาหา มาหาก็สระเสียงยาวก็คือสระอานะคะมาหาต่อไปปีหน้า ปีหน้าคำว่าปีเนี่ยก็มีสระเสียงยาวคือสระอีนะคะคำว่าหน้าคำว่าหน้าก็มีสระเสียงยาวก็คือสระอานั่นเองนะคะคำต่อไปคำว่า ลือชื่อ ลือชื่อนะคะคำว่าลือเนี่ยมีสระเสียงยาวคือสระอือคำว่าชื่อมีสระเสียงยาวก็เหมือนกันค่ะสระอือนั่นเองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่ากฎข้อที่หนึ่งของคำเป็นเนี่ยง่ายนิดเดียวเองนะคะ และนักเรียนสังเกตเลยคำที่คุณครูยกตัวอย่างมา4คำนี้นะคะ มันมีตัวสะกดสักตัวไหม มีไหม มีไหมคะ ไม่มีเลยนะคะฉะนั้นคำเหล่านี้ก็คือคำที่ประสมสระเสียงยาวในแม่กอกานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะกฎข้อที่2ของคำเป็นนะคะเขาบอกว่า คำที่พยัญชนะประสมกับสระอ้ำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายสระเอานั่นเองนะคะมาดูกันคำที่หนึ่งคำว่ากำเดา กำเดาเห็นไหมมีสระอำกับสระเอาคำที่สองคำว่าไฟป่า ไฟป่า มีสระไอไม้มาลายนะคะต่อไปนะคะคำว่าใกล้ตา ใกล้ตาก็คือมีสระไอไม้ม้วนนั่นเองนะคะคำสุดท้ายนะคะคำว่าเราอยู่ เราอยู่นะคะก็มีสระเอากับสระ มีสระเอาอยู่นั่นเองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่ากฎข้อที่2ของคำเป็นก็ง่ายแค่นิดเดียวเองนะคะต่อไปกฎข้อสุดท้ายของคำเป็นนักเรียนคำเป็นกฎคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง แม่กล แม่กลมแม่เกยแล้วก็แม่เกิลหรือเราจะนำไปท่องจำก็คือคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ อะไรนะคะ แม่นมยวงนั่นเองนะคะเก่งมากๆคุณครูขอปรบมือให้นะคะแม่นมยวงก็คือ มี คำว่า ลงเอยลงเอยสังเกตคำว่าลงจะมีงองูเป็นตัว สะกดนะคะคำว่าเอยจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดซึ่งคำว่าลงเนี่ยงองูเป็นตัวสะกดงองูอยู่ในมาตราแม่ กงนะคะคำว่าเอยเหมือนกันคำว่าเอยเนี่ยยอยักษ์เป็นตัวสะกดจะอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะง่ายนิดเดียวมาดูคำที่สองนักเรียนอย่าเพิ่งท้อแท้กันนะคะคำที่สองก็คือคำว่าการบ้าน การบ้านสังเกตที่ตัวสะกดนะคะตัวสะกดของคำว่าการก็คือรอเรือรอเรือเนี่ยอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย มาตราแม่กลนะคะเก่งมากคำว่าบ้านล่ะคะคำว่าบ้านก็อยู่ในมาตราแม่ กลนะคะ คำต่อไปคำว่าดมกลิ่นดมกลิ่นนะคะคำว่าดมมีตัวสะกดก็คือมอม้าซึ่งอยู่ในมาตราแม่กลมคำว่ากลิ่นคำว่ากลิ่นนะคะก็มีตัวสะกดก็คือนอหนูอยู่ในมาตราแม่กลโอเคคำต่อไปนะคะคำว่าสาวงาม สาวงาม คำว่าสาวเนี่ยมีตัวสะกดก็คือวอแหวนก็คือมาตราแม่เกิลนะคะคำว่างามคำว่างามมีตัวสะกดก็คือมอม้าอยู่ในมาตราแม่กลมนั่นเองคำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำเป็นนะคะเด็กๆ สำหรับกฎ3ข้อของคำเป็นก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะมาดูคำตายกันคำตายนี่ง่ายนะคะคำตายมีกฎอยู่แค่2ข้อแค่นั้นเองนะคะเด็กๆคำตายนะคะกฎข้อที่1ของมันก็คือเป็นคำที่ประสมสระเสียงสั้นในแม่กอกานะคะจำง่ายๆคำเป็นจะเป็นสระเสียงยาวส่วนคำตายจะเป็นสระเสียงสั้นในแม่กอกานั่นเองนะคะกฎข้อที่2ของคำตายนะคะก็คือ คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่ กกแม่กบแล้วก็แม่กดนะคะอย่างเช่นคำว่าบทบาทลาภเมฆแล้วก็เลขนะคะ ข้อสังเกตหรือว่าข้อจดที่ควรจดจำนะคะ คำที่อยู่ในมาตราแม่กกแม่กบแม่กดอยู่นักเรียนจะไปจำไหมคะเนี่ยครูว่านักเรียนไม่จำแน่นอนฉะนั้นวันนี้คุณครูมีการท่องจำให้กับนักเรียนนะคะคำเป็นกฎข้อที่2เนี่ยก็คือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กบฏนั่นเองกบฏมันต้องตาย จำไว้เลยนะคะว่าถ้าใครเป็นกบฏเนี่ยจะต้องตายทันทีเลยนะคะเด็กๆมาดูกันกบฏก็คือกอไก่บอใบไม้ดอเด็กแต่ที่จริงแล้วคำว่ากบฏไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะคุณครูนำมาให้นักเรียนเป็นการท่องจำเท่านั้นนะคะกบฏก็จะมีแม่ กกแม่ กบแล้วก็แม่กดนั่นเองนะคะเด็กๆนะคะเรามาดูตัวอย่างกันกฎข้อที่1ของคำตายเขาบอกว่า เป็นคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกาสระเสียงสั้นในแม่กอกาอย่างเช่นคำที่1คำว่ามะลินะคะมะลิสังเกตได้เลยนะคะคำนี้คำว่ามะลิเนี่ย จะ มีสระเสียงสั้นนะคะคำว่ามะจะมีสระอะเป็นสระเสียงสั้นคำว่าลิจะมีสระอิเป็นสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะต่อไปคำที่สองคำว่ากะทินะคะกะทิจะมีสระอะกับสระ อินะคะเก่งมากๆเลยจะมีสระอะกับสระอินะคะเป็น สระเสียงสั้นต่อไปคำที่สามคำว่า อะไรคะ ช่วยกันอ่านหน่อยคำว่าทะเลาะ ทะเลาะนะคะคำว่าทะก็จะมีสระอะเป็นสระเสียงสั้นแล้วก็คำว่าเลาะก็จะมีสระ อะเป็นสระเสียงสั้นเก่งมากๆนะคะต่อไปคำสุดท้ายคำว่าสะกด สะกด คำว่าสะนะคะคำว่าสะเป็นคำตายเพราะว่าเป็นคำที่มีสระเสียงสั้นในแม่กอกาส่วนคำว่ากดเนี่ย คำว่ากดเนี่ยเป็นตัวสะกดไหม คำว่ากดคำว่ากดนี่ก็มีตัวสะกดนะคะยังไม่ใช่คำที่อยู่ในแม่กอกานะคำว่ากดนะ คำว่ากดเนี่ยจะเป็นคำตายเหมือนกันนะคะจะเป็นคำตายเหมือนกันแต่ว่าเขายังมีตัวสะกดอยู่นะคะ อ่ะต่อไปกฎข้อที่2ของคำตายนะคะเขาบอกว่าเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กกแม่กกกับแม่กดหรือจำง่ายๆเลยก็คือเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่นม นมยวงนะคะถูกต้องนมยวง เป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่นมยวงนั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะมาดูกันเลยคำที่หนึ่งคำว่าวาดรูป วาดรูปนะคะคำว่าวาดเนี่ยมีตัวสะกดไหม ถ้ามีเราสังเกตที่ตัวสะกดนะคะตัวสะกดของมันก็คือดอเด็กดอเด็กอยู่ในมาตราแม่กดนะคะมันก็เลยต้องเป็นคำตายต่อไปคำว่าปอปลาก็จะอยู่ในมาตราแม่กบนะคะต่อไปคำที่สองคำว่า กากบาท <laughs> กากบาทนะคะเด็กๆคำว่ากากเนี่ยมีตัวสะกดก็คือ ตัวกอไก่นะคะคำว่าบาทมีตัวสะกดก็คือตัว ทอทหารเก่งมากๆเลยนะคะซึ่งตัวกอไก่เนี่ยก็จะอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ทอทหารก็จะอยู่ในมาตราแม่ อะไรคะ ทอทหารอยู่ในมาตราแม่กดนะคะเก่งมากๆ <coughs> ต่อไปคำที่สามคำว่าเลขแปดเลขแปดนะคะคำว่าเลขมีขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะคำว่าแปดก็มีดอเด็กเป็นตัวสะกดเช่นกันนะคะคำว่าเลขเนี่ยขอไข่จะอยู่ในมาตราแม่กกนะคะเก่งมากต่อไปคำว่าแปดแปดจะอยู่ดอเด็กเนี่ยจะอยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองซึ่งคำเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็ล้วนแต่เป็นคำตายทั้งสิ้นนะคะต่อไปคำสุดท้ายนะคะคำว่า ราดหน้า ราดหน้านะคะเด็กๆคำว่าราดมีตัวสะกดก็คือตัวดอเด็กนะคะคำว่าหน้าเนี่ยมีตัวสะกดไหม คำว่าหน้ามีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีไม่มีฉะนั้นคำว่าราดคำว่าราดนะคะจะเป็นคำตายเพราะว่ามีตัวสะกดในมาตราแม่กดส่วนคำว่าหน้า ส่วนคำว่าหน้านะคะคำว่าหน้าเนี่ยเป็นคำตายไหม คำว่าหน้าไม่ใช่คำตายนะคะเด็กๆคำว่าหน้าเนี่ยจะมีสระเสียงยาวนะคะเป็น ส่วนผสมอยู่นะคะฉะนั้นวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะของคำเป็นคำตาย 1 ให้นักเรียนสังเกตดูว่าคำคำนั้นนะคะมีตัวสะกดหรือไม่ นะคะมีตัวสะกดหรือไม่ ถ้า มีตัวสะกดให้ดูตัวสะกดเป็นหลัก นะคะแต่2ถ้าไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนดูที่สระเป็นหลักนะคะให้ดูที่สระเป็นหลักนะคะเด็กๆอย่างเช่นเนี่ยคำว่าราดหน้าเนี่ยนะคะคำว่าราดหน้านะคะเด็กๆให้นักเรียนสังเกตที่ตัวสะกดว่ามีตัวสะกดใช่ไหมคะแต่คำว่าหน้าเนี่ยคำว่าหน้ามีตัวสะกดไหมเอ่ยคำว่าหน้าไม่มีตัวสะกดเลยนะคะไม่มีฉะนั้นถ้าไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนสังเกตที่สระเป็นหลักนะคะเก่งมากๆต่อไปนะคะคุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่านักเรียนจะทำได้หรือไม่ คำที่หนึ่ง คำว่าระบุ ระบุ เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เป็นคำ ตายนั่นเองถูกต้องนะคะเป็นคำตายเพราะว่าคำว่าระเนี่ยมีตัวสะกดไหมเอ่ยคำว่าระไม่มีตัวสะกดคำว่าบุมีตัวสะกดไหมไม่มีตัวสะกดถ้าไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนไปสังเกตที่สระ ฉะนั้นสระที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ สระเสียงสั้นฉะนั้นแล้วคำคำนี้จึงเป็นคำตายนะคะคำตายเก่งมากต่อไปคำที่สองคำว่า รายการ นะคะเราก็จะไปดูนะคะว่าเขาอยู่ในมาตราแม่อะไรนะคะอย่างเช่นคำว่ารายยอยักษ์อยู่ในมาตราแม่เกยคำว่าการรอเรืออยู่ในมาตราแม่ อะไรคะ แม่กลนะคะถูกต้องเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะ คำเหล่านี้เนี่ย ก็จะกลายเป็นคำ เป็นอยู่ในแม่นมยวงหลายคนบอกว่าอยู่ในแม่นมยวงนะคะต่อไปนะคะคำ ที่สามคำว่า นามธรรม นามธรรมนามธรรมเนี่ยเป็นคำอะไรคะ เป็นคำเป็นถูกต้องนะคะคุณครูไม่อธิบายแล้วนะต่อไป คำที่สี่คำว่าประกาศประกาศเป็นคำตายนะคะต่อไปคำว่าการันตรีการันตรีเป็นคำเป็นเก่งมากๆเลยนะคะต่อไปคำว่าอุกอาจ อุกอาจเป็นคำอะไรเอ่ย เป็นคำตายถูกต้องนะคะเก่งมากต่อไปนะคะคำว่าจังหวะ คำว่าจังหวะ ยากเริ่มยากแล้วเนี่ย จังหวะเป็นคำคำว่าจังเนี่ยเป็นคำ เป็นนะคะส่วนคำว่าหวะเนี่ยคำว่าหวะมีตัวสะกดไหมคะเด็กๆคำว่าหวะไม่มีตัวสะกดฉะนั้นเราต้องดูที่สระสระอะเป็นสระเสียงสั้นฉะนั้นคำว่าหวะเนี่ยจึงเป็นคำ ตายสองคำนี้เป็นทั้งได้ทั้งคำเป็นแล้วก็คำตายนะคะต่อไปคำสุดท้ายคำว่าภาสีภาสีเนี่ยง่ายเพราะว่ามันไม่มีตัวสะกดเลยนะคะนักเรียนฉะนั้นถ้าไม่มีตัวสะกดให้เราดูที่ สระ ภาษีเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ เป็นสระเสียงยาวฉะนั้นคำว่าภาษีจึงเป็นคำ เป็นนะคะเก่งมากๆอ่ะเรามาดูเฉลยกัน นี่นะคะ คำเป็นก็จะมีคำว่าภาษี นามธรรมรายการการันตีนะคะการันตีนะคะคำตายก็จะมีคำว่าระบุประกาศอุกอาจแล้วก็จังหวะนั่นเอง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะชั่วโมงการเรียนวิชาภาษาไทยของคุณครูมุกนะคะก็จบลงแล้วนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้ามาเรียนแล้วสามารถ เข้าใจในเรื่องที่คุณครูอธิบายนะคะแล้วเราจะไปเจอกันอีกทีในวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูมุกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย